โอเคค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนด้วยเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Real prw กันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมากับการ unbox นะคะ จะเป็นพัสดุที่เราแบบรอคอยมาเนิ่นนานนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นของที่ pre-order นะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ทุกคนไป นี่นะคะทุกคนก็อันนี้ก็จะเป็น พัสดุมังงะนะคะ ทุกคนเราจะ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นมังงะเรื่องให้สายลมโอบใจนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะก็เรื่องนี้นะคะจะเป็นอ่าแพ็ค พิเศษนะคะเป็นเซตพิเศษเนาะก็ในเซตพิเศษเนี่ยก็จะแถมเป็นพวกนี้นะคะ ทุกคนจะเป็นแผ่นรองโต๊ะซึ่งนั่นก็คือน้องคนนี้เองคือใหญ่มาก แล้วก็จะเป็นตัวมังงะนะคะสามเล่มนะคะ ทุกคนแล้วก็จะเป็นที่คั่นหนังสือแล้วก็การ์ดนะคะโปสการ์ดนั่นเอง ก็แบบเรื่องนี้คือแบบเราโดนตกหนักมากจากอ่าคลิปที่แล้วที่เราบอกไปสำหรับเรื่องให้ทะเลโอบใจนะคะ ทุกคนคือ เราชอบตัวเนื้อเรื่องแล้วก็ตัวลายเส้นคือมันแบบอบอุ่นหัวใจมันนุบนิบมาก ทุกคนมันน่ารักมากนะคะ เป็น มังงะวายเรื่องแรกที่เราแบบคิดว่ามันน่ารักมากนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปแกะตัวเอ่อแผ่นรองโต๊ะกันคือเราอยากเห็นมาก ทุกคนทุกคนดูแผ่นรองโต๊ะ แก สวยมาก อายะใหญ่มากเลยอะทุกคนเราคิดว่าน่าจะเอาไปวางรอง เมาส์กับแป้นพิมพ์นะคะ ทุกคน ทุกคนดูดิ ใหญ่มากเลย น้องน่ารักมากคือชอบแบบมาซากิลายชัดมากเลยนะคะ ก็ นี่นะคะนั่นเป็นน้องชุนเอ้ยไม่ใช่ นี่น้องชุนนะคะ แล้วก็น้องมิโอะอันนี้น่าจะเป็นตัวละครใหม่หรือเปล่า เพราะว่าในเรื่องให้ทะเลโอบใจมันไม่มีนะคะ ก็อันนี้จะเป็นภาคต่อเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะมาแกะตัวมังงะกันนะคะทุกคนนี่นะคะ ทุกคนตัวมังงะมาแล้วนี่ข้างหลังก็จะมี อ่าจะเป็นพวกที่คั่นนะคะ แล้วก็โปสการ์ดนะคะ อยู่ในนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นมังงะนะคะ ทุกคน ดูสิสวยมากเลย นี่จะเป็นอ่าที่คั่นโอเคเดี๋ยว นี่ทุกคนก็จะเป็น เล่มสามนะคะ ทุกคนปกสวยมากอะโอ้ยน่ารักมากแกเราชอบมาก นี่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นอีกสองเล่มเนาะอันนี้จะเป็นเล่มแรกนะคะ ปกเล่มแรก แกดูน้องชุนกับน้องมิโอซี่ น่ารักมากเลยทุกคน อ่า น่ารัก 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 เราชอบ น่ารักมากเลยอ่ะ นี่นะคะปกหลัง อุ้ยสวยมาก โอ้ย เรารู้สึกว่ารู้สึกดีมากที่ซื้อมานะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเล่มสอง นี่ ก็ปกเล่มสองจะเหมือนกับที่รองโตเลยเนาะ อืม นี่นะคะทุกคน น่ารักมาก คืออย่างที่เราบอกแบบว่าเรื่องเนี้ย คือมันน่ารักตรงที่แบบในตัวของลายเส้นอะไรอย่างเงี้ย แกดูดิ น่ารักมากเลยอ่ะ อ่าเราชอบมาก นะคะทุกคน คือใครแบบตามเรื่องนี้ต้องแบบเซตพิเศษต้องไม่พลาดแล้วนะคะ ทุกคน คือแบบอยากจะป้ายยามากๆ เซตพิเศษคือดีไปหมด อันนี้จะเป็นพวกอ่าที่คั่นกับโปสการ์ด เดี๋ยวเราแกะออกมาก็ได้ นี่นะคะทุกคน อันนั้นก็จะเป็นอ่าที่คั่นนะคะ เราจะให้ดูที่คั่น นี่นะคะผม ก็นี่จะเป็นตอนที่เป็นให้ทะเลโอบใจนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่คั่นนะคะทุกคน อ่าที่คั่นอันนี้สวยมากเลยทุกคน ดูดิ น่ารักมาก นี่น้องมิโอกินข้าว น่ารัก ดูที่เกม น่ารักมากเลย ถามว่าเราใช้ไหม ก็เก็บ <laughs> อาจจะไม่ใช้นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นโปสการ์ด อุ้ยสวยมากทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาออกทีละอันทุกคนดูโปสการ์ด อุ้ยมันมีตรงนี้ด้วย เป็นแบบนูนๆแกสวยมาก โอ้ my god ดีมาก สวยมาก โอ้ยเราชอบอันนี้มากเลย ทุกคน ทุกคนดู น่ารักมาก คือเราชอบที่มันมี texture แบบมันออกมาเป็นนูนๆออกมา อายาสวยมากเลยอะ <laughs> ชอบชอบเขาชอบ นี่อันนี้ก็สวยทุกคน ดูดิน่ารักมาก น้องชุนกับน้องมิโอ โอ้ my god แก อุ้ยเรายิ้มกรุบมาก คือคือดีมากเลยอะเอ้ยรู้สึกว่าซื้อมาแล้วแบบมันรู้สึกคุ้มมาก โอเคค่ะ ทุกคนก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเอ่อให้สายลมโอบใจกับเซตพิเศษนะคะ ที่เราได้กดมานะคะ ได้เสียตังค์มานั่นเอง ก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับใครที่ตามเรื่องนี้นะคะ ไม่ควรจะพลาดเซตพิเศษนะคะ ทุกคนคือมันดีมากๆนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็มาแกะให้ดูเนาะก็คลิปนี้ก็อาจจะรีบๆลงนะคะ เพราะว่าแบบเอ่อช่วงนี้พยายามรีบลงคลิปนะคะ เพราะว่าเอ่อช่วงนี้เราก็ติดสอบอะไรนิดหน่อยนะคะ ทุกคนอ่าเป็นช่วงอ่า final exam นะคะ นั่นแหละ โอเค ก็วันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ขอลาไปก่อนนะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ แล้วก็ใครชอบมากๆก็ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก่อนนะคะ ทุกคนเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ จะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย เจอกันครับ